สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหนังเสือของหลวงปู่กาหลงนะครับนำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ สายหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ วัดเขาแหลมนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ตะกรุดนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับ ดอกนี้ผมได้มาประมาณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ประมาณนี้นะครับ ตะกรุดหนังเสือผมแบ่งปันที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกใหญ่นะครับ ยาวประมาณ เกือบสี่นิ้วนะครับ ยาวประมาณเกือบสี่นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาได้เลย หรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่นะครับ ของแรงนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับ เวลาเข้าป่าหรือว่า ออกหมายนะครับ ออกหมายตกปลาเข้าป่านะครับ ยิงปลานะครับ ต้องนี่เลยนะครับ กันภูตผี กันคุณไสยนะครับ กันสัตว์ร้ายนะครับ ตะกรุดหนังเสือนะครับ หลวงปู่กาหลงนะครับ ยิ่งเป็นหลวงปู่กาหลงปลุกเสกให้นะครับ เก่ง เก่งนะครับ หลวงปู่กาหลง ท่านเก่งนะครับ นี่ครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกยาวเลยนะครับ ดอกยาวประมาณสี่นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังหาอยู่นะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ